เรียบร้อยครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่องนี้นะครับช่องทีมงานประธานฮ่างนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับบ่ต้องอีหยังมากมายสลับบ่าวห้างนะครับผม ตำกระท้อนหรือว่าตำหมักต้องบ้านเฮาเดี๋ยวพี่น้อง เอ้ามา
ยับ
ฮ่าแซ่บๆนะครับพี่น้องมาผมมีอย่างมากมายเสียงกูคือเป็นนั้น
ตัวอย่างมากมายครับ
ต้องกินเมล็ดด้วยนะ
อือหือ
อืม
อืมนั่นมัน
มันทีเด็ดตรงที่เราใส่ปลาร้าดิบ
อือหือ
ทีเด็ดเลย นี่ไงต้นปลาร้า อุ้ย
อืมว่าสิขายบางอย่างสิเม็ดบ่ขายละ
ไปขายมันเสียดายกลืนรส
อืม ใส่มะเขือครับ
จะใส่มะเขือนำครับพี่น้อง สูตรแถวบ้านผมก็จะมะเขือเปอก
มีปูน้อยแห้งแซ่บเลย
อืมงามนี่แหละ เดี๋ยวไปเก็บปูเขาเนาะ อืม ถ้าใครชอบเค็มก็เอาหลังช้อนแตะ วิธีการกินนะครับหลังช้อนไปแตะ ที่รสดีแล้วก็ ตักลงไป หรือจะตักก่อนค่อยไปแตะก็ได้ ความเค็มมันจะดึงความอร่อยออกมา สมมติว่าเราตักเสร็จปุ๊บนี่ครับมีตอนปลาร้า หลังช้อนไปแตะแตะนิดนึง
มันสิหอมรสดี
เอาสำนีพี่น้องสบายดีเจ้า
เพอเพอ